สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
เล่นเกม
เดผมได้บอยและผมขอต้อนรับทุกคนนะเข้าสู่เกม Ragnarok Labyrinth ครับผม ในคลิปนี้นะผมก็จะพาเพื่อนๆนะมารู้จักกับวิธีหา RO Point นะหรือว่าเขาเรียกกันว่า บัตรแมวนั่นเองนะบัตรแมวเขียวที่เอาไว้ซื้อขายในตลาดนะการซื้อขายของเกมนี้ก็สามารถทำได้โดยการเข้ามาตรงนี้ผมผจญภัยนะแล้วก็ถ้าใครปลดล็อกแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะผมจะเขียนว่าตลาดซื้อขายแล้วกดเข้าไปเนาะก็ในการซื้อของต่างๆนะในตลาดก็จำเป็นจะต้องใช้ RO Point แล้วก็เงินเซนีในการแลกเปลี่ยนต่างๆนะมันจะเป็นสิ่งที่หายากมากในเกมนี้นะจริงๆต้องเติมอ่ะถ้าเติมมันจะได้เยอะนะครับผมแต่ว่าถ้าหาฟรีในเกมเนี่ยก็อาจจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะแต่เราจะมาดูกันว่ามีวิธีไหนบ้างที่จะหากันได้บ้างในเกมนี้นะครับผมโอเควิธีแรกเลยนะเราจะไปวิธีเบื้องต้นก่อนก็คือการทำ quest นั่นเองนะ มันจะมี quest เป็นผลงานครับอันนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่าถ้าทำ quest ผลงานมันก็จะได้ RO Point มาเรื่อยๆนะ วันละนิดหน่อยโอเคต่อไปครับผม quest ประจำวัน quest ประจำวันเนี่ยหากเราทำครบทุกวันนะทุก quest เราจะได้ตรงนี้ครับผมด้านล่างนะ เราสามารถได้รับ50 RO Point ตรงนี้นะถ้าเราทำ quest ตรงนี้ครบนะ เราทำแล้วก็รับให้ครบทุกอันนะผมแล้วก็มารับข้างล่างนี้ทำให้ครบทุกอันเลยโอเค ต่อไปครับผมต่อไปนะ การหมุนวงล้อนะการหมุนวงล้อหรือว่าวงล้อตรงนี้นั่นเองนะ นี่ วงล้อตรงนี้จะมีสิทธิ์ได้ RO Point นะแล้วเมื่อเราหมุนไปเรื่อยมันจะมีวงล้อที่มี RO Point เต็มเลยนะครับผมก็ ผมแนะนำว่าให้เก็บไว้เยอะๆแล้วค่อยหมุนทีเดียวนะสักพันสองพันอย่างเงี้ยแล้วก็มาหมุนด้วยเลยทีเดียวนะครับผมนะ อันนี้นะอ่ะต่อไปเลยนะครับผมการทำ quiz นั่นเองการทำ quiz อันนี้คือทำได้1ครั้งต่อวันนะอันนี้ นี่นะ ไอ quiz เนี่ยจะมีการเป็นแบบ random มานะว่า จะมี RO Point มาให้หรือไม่นะครับผมนะก็ต้องลองดูนะมันจะมี5อันต่อวัน มันจะมี5อันต่อวันนะครับผม ถ้าเราทำอันสุดท้ายเนี่ยมันจะมีโอกาสเป็น RO Point ได้นะลองดูนะ เดี๋ยวลองดูกันนะครับผม ไม่ใช่ครับวันนี้อันสุดท้ายเป็น Exchange Con นะจริงๆมันจะมี RO Point ด้วยนะผมถ้าเป็นอันสุดท้ายบางวันนะอาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือเปล่าโอเคแต่ว่ามันมีโอกาสออก RO Point ตรงนี้แน่นอนนะ แต่ละวันนะมันไม่แน่นอนเสมอไปโอเคต่อไปเราไปดูอีกวิธีหนึ่งเลยก็คือวิธีการเรียก MVP นั่นเอง นะวิธีการเรียก MVP เนี่ยก็จะได้ RO Point แน่นอนนะครับผม 100% นะ โอเคเดี๋ยวผมจะเรียก MVP ออกมานะครับ MVP ตรงนี้ก็หาได้จาก quest ประจำวันหาแบบฟรีๆนะ ปึ๊บ MVP พวกนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดเองด้วยนะครับถึงแม้ไม่ได้เรียกขึ้นมาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดเองแต่ว่าโอกาสเกิดค่อนข้างน้อยนะโอเคผมก็ได้ RO Point มานะครับผมตรงนี้ ก็ถ้าไปปล่อยแบบสูงๆก็จะได้ดีกว่านี้เนาะ อันนี้ผมปล่อยลองปล่อยดูนะซึ่งการ์ด MVP พวกนี้เราสามารถซื้อได้นะผมตามร้านค้าอย่างนี้นะ ร้านค้าเนี่ย มันจะมีการ์ด MVP ที่เราซื้อนะ มาตรงที่ ทุกๆวันนี่นะฮะเนี่ย ราคา25แมวสามารถซื้อได้นะ วันละ3ใบแต่จริงๆก็ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เอาแมวไปทำอย่างอื่นนะแต่สามารถซื้อได้นะกับการ์ด MVP ตรงนี้นะโอเค แล้วไปกันที่ ต่อไปดีกว่ากับการหา role point นะก็คือการ dispatch นั่นเองนะตรงนี้ นี่ฮะการส่งลูกน้องออกไปนะ ก็เราจะต้องมีลูกน้องที่สามารถ นี่ครับผม สามารถไป ตรงนี้ได้ก่อนนะจะไปส่งเอาตรงนี้มันต้องมีลูกน้องเฉพาะที่สามารถ ลง ส่งไปหา role point ได้นะมันจะมีเฉพาะบางตัวนะครับผม บางตัวก็จะหาไม่ได้นะก็ตรงนี้ก็ได้วันละครั้งนะ ก็คือว่า map ละครั้งอ่ะต่อวันอ่ะ คุณก็ต้อง ปลด map ไปเยอะๆก็ยิ่งดีครับผมก็ยิ่งมีลูกน้องที่ส่ง ได้หลายๆตัวก็ยิ่งดีนะยิ่งหาของได้เยอะ อันนี้ผมก็หาได้นะไม่เยอะมากต่อวันเพราะผมมีตัวส่งได้แค่4ตัวนะ โอเค ต่อไปเลยนะที่จะหา role point ก็ได้จากการกด customer reward นั่นเองนะหรือว่าตรงนี้นะ นี่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะต้องจำเป็น2อย่างก็คือว่า1คุณต้องเติมเงินครั้งแรกเข้าไปก่อนนะมันถึงจะขึ้นมาให้2ด้านล่างคือแถบพรีเมียมนะครับผมก็คือว่าคุณต้องเป็นพรีเมียม อันนี้คือจากการเติมเงินครั้งแรกใช่ไหมเติมเงินครั้งแรกปุ๊บอันนี้เด้งขึ้นมาละ ส่วนด้านล่างถ้าอยากจะรับเนี่ย ก็ต้องเป็นพรีเมียมนะหรือว่าอันนี้นั่นเอง เข้าไปที่ร้านค้านะครับผมนะอันนี้ต้องเป็นพรีเมียมนะอันด้านล่าง นี่พรีเมียม250 บาทต่อเดือนอันนี้นะครับผมก็ สามารถรับอันนี้ได้ทุกวันนะ รับได้2อันเลยถ้าเติมมาแล้ว ก็มี role point 2นะครับแล้วก็ role point 3ก็เป็น role point 5นะแล้วก็เหรียญแบบ5แล้วก็ เหรียญ Exchange อีก2นะต่อวันนะสามารถกดรับแล้วก็ดูโฆษณาแล้วก็รอเวลารับอย่างนี้ได้นะครับผม โอเค เอ๊ะยังมีวิธีอื่นอีกไหมนะ role point ก็ เหมือนจะไม่น่ามีแล้วนะครับผมสำหรับการหา role point นะนอกจากการที่ผมพูดไปข้างต้นนะก็ สามารถ วัดดวงได้จากการปล่อยบอทด้วยนะครับผมแค่ รอให้มันเกิด MVP นะใน map ซึ่งมันก็เกิดยากครับผมเกิดยากมากนะ จริงๆก็เกิดค่อนข้างยากเลยนะ ก็อย่างว่านะครับข้างต้นนะวิธีการหา role point ทั้งหมดในเกมก็จะมีประมาณนี้นะยกเว้นการเติมนะการเติมนี่ไม่เกี่ยวนะครับผม อันนี้ก็เป็นแบบว่า วิธีหาแบบฟรีๆแล้วกันเนาะหาแบบฟรีๆก็มีประมาณนี้แหละนะทั้งหมดที่เราจะหาได้ต่อวันเนาะ โอเค วันนี้ก็ยังไงวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์นะกด Subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ